สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เรามาที่ ทะเลอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะโอ้นี่บรรยากาศของที่พักมีปลาหมึกกับปลาวาฬด้วยนะ
นี่บรรยากาศช่วงเช้าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ร้อนมากๆร้อนมากๆแล้วเรากำลังไปที่ทะเลนะไปเล่นน้ำทะเลอีกเหมือนเดิม นี่คือต้นพริกต้นพุฒก็อยู่ข้างในกำลังลงทะเลนะตอนนี้ว่าน้ำทะเลกำลังลงนะนี่เห็นไหมครับน้ำทะเลกำลังลงเราก็เดินน้ำทะเลมีทรายสวยมากเลยเป็นคลื่นเหมือนเหมือนอะไรเอ่ยนี่เพื่อนๆลอง ลองเล่นมาดูนะว่ามันเป็นยังไงมันเป็นรูปอะไร
นี่เพื่อนๆครับ นี่ต้นพุฒมาแล้ว โอเคครับ เพื่อนๆว่าไงครับ
เจ้าหอยครับ
มีหอยด้วยเหรอ หอยอะไรเอ่ย หอยอะไรอ่ะ นี่
ที่ต่างใจอันใหญ่
นี่ที่ตักซานใหญ่ด้วย พี่หวานสวัสดี
เจ้าชมครับและเพชรมาจากชาฝนนะครับ
อะไรนะครับพริกต้องพูดต้องพูดว่าค่ะค่ะ พูดคำไม่ได้ค่ะ
นี่
นี่มีอะไรบ้าง
มีปลาเพื่อนครับ
อันนี้มันมีปลา
เมื่อกี้ตอนเมื่อกี้พูดเห็นเนาะ หอยมันขยับ
ไหนหอยมันยังไง
น่ะมันขยับขยับแบบ
ไหนหอย
ยังไงขยับแล้วเมื่อกี้
อ๋อนี่เหรอ
มันขยับ
นี่เป็นหอยที่แบบอย่างนี้เหรอ
ไหน
โอ้พริกอยู่ตรงไหนนะ ตรงไหนล่ะ
นี่ มีหอยหลายตัวเลย
โอ้หอยลายตัวเลยเหรอ
เพื่อนๆครับเล่นน้ำกัน
อืม นี่เพื่อนๆเล่นน้ำกันโอ้ยระวังด้วยระวังด้วย
มีหอยเยอะเลย
ไหน ต้นพริกบอกว่ามีหอยเยอะเดี๋ยวไปดูหอยด้วย
เต็มเลยพ่อ
ไหน
พ่อมาขยับเพื่อน
อาชี้สวัสดีเพื่อนๆด้วยเร็ว
ตอนนี้พ่อมาขยับจังเลยพ่อมาขยับ
ไหน ไหนมันขยับตรงไหนอ่ะ
นี่มาเดี๋ยว
โอ้มันขยับตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ
โอ้ย
้ สวยจังเลย จับได้ไหมอ่ะ จับได้ไหม
จับได้ครับทุกคน
จับได้เหรอไหนลองจับดูสิ จับให้เพื่อนๆดูสิ อ๋อจับให้เพื่อนดูหน่อยแล้วก็ใส่ที่ไหน ใส่ที่นี่เหรอ
นี่นะ
โอ้โห ไปไปเล่นทะเลกันไปวิ่งไปโอ้พริกวิ่งไปแล้ว โอ้ตอนนี้อากาศอากาศร้อนมากนะครับเพื่อนๆครับ เราต้องทาอะไรด้วย เราต้องทาอะไร เราต้องมีเสื้อเสื้อเสื้ออะไรเนี่ยพี่หวาน
ที่
มีเสื้อชูชีพด้วยเหรอโอ้ทำไมต้องมีเสื้อชูชีพ
อะไรนะ
มาพี่หวานมามาคีนมาแล้ว มาเคนมาเคน อ่ะพริกหวานเร็ว โอ
ต้องลงมาอีก้ก่อนต้องมาไกล
โอ้มาเร็วตึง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  พริกหวานจะว่ายน้ำเหรอ ไหนว่ายน้ำให้เพื่อนๆดูหน่อย ว่ายน้ำเรา
เป็นคุณตา
น่ะว่ายน้ำให้เพื่อนดูหน่อยแล้ว ตึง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  เอาแล้วว่ายน้ำ ระวังนะระวังนะ เพื่อนๆดูต้นพริกว่ายน้ำนะ อ้าว ต้นพุทธอยู่ไหนล่ะ
มือ
ต้นพุทธอยู่ไหนล่ะ นี่ต้นพุทธทำอะไร ต้นพุทธกำลังเล่นที่อยู่ด้านอยู่ข้างบนนู่น นี่ต้นพุทธต้นพุทธก็กำลังไปหาต้นพุทธนะครับ นี่น้ำทะเล ต้นพุทธกำลังทำอะไรครับ
ว่าสลับหอย
ฮะ
ว่าสลับหอย
ทำขุดหลุมเหรอ
ว่าสลับหอย
อ๋อกำลังขุดหอยรูใช่ไหม โอ้
ว่าสลับหอย
ระวังด้วยนะ ลงไปโดนปูเดี๋ยวไปโดนปูปูขาหัก
ไหนอะปู
อ่ะต้นพริกไปไหนคะ เฮ้ย โอ้ว่ายน้ำแล้วพริกว่ายน้ำแล้วเนี่ย เอาว่ายน้ำแล้ว ดึงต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 ึง
ๆแม่จะปูเสฉวน
ตึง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  ดูแม่จะปูได้
เนี่ย ปูเสฉวนเนี่ย
ปูอะไร
ไหนอะ
นะ
มันมีปูอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อมันมีปูอยู่ข้างในด้วยโอ้โหพริกเอามา
เราต้องลองลงไปวางกับพื้นดูซิว่ามันจะออกมาหรือเปล่า
อ่ะ พริกหวานพริกหวานว่ายน้ำอีกแล้ว มาพริกหวานมา โอ้ โห ว่ายน้ำมาเร็วพริกหวานตึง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 
ว่าเป็นตัวแค่
อะไรนะ
ว่าเป็นตัวแค่
อ๋อดูจระเข้เหรอน้ำทะเลใสมากเลย ดู น้ำทะเลสวนเช้าสวยมากเลย เอามาดูปูกันนะ โอ้ของเล่นเต็มอีกแล้ว คุณพุทธทำอะไร
จะทำเรือ
จะทำเรือเหรอ โอ้ทำเรืออีกแล้ว ทำเรือยังไงอะ พริกคันเหรอโดนมดกัดแน่เลย
เฮ้
ไหนโดนมดกัดขาเหรอ ไหน
อันนี้ตามมันดีตับเตอร์
อันนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์เหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วต้นพุทธทำอะไรมันคืออะไร
เรือ
ต้นพริกล่ะทำอะไร
คอปเตอร์
เป็นเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ ใช่เหรอครับโอ้
เจ็บ
เจ็บตรงไหนล่ะ
เจ็บตรงนี้
เจ็บขา ต้องอะไรต้อง อย่าโดนหมดมดกัดใช่ไหม โอ้